ใครที่นั่งทำงานนานจนมีอาการออฟฟิศซินโดรมปวดหลังหรือปวดคอบ่าไหล่ต้องฟังทางนี้เลยค่ะ วันนี้เรามีอุปกรณ์เสริมเพื่อสุขภาพจาก Furradec มาแนะนำทั้ง 5 รุ่นฟังก์ชันครบตอบโจทย์ทุกปัญหา เริ่มจากตัวแรก เบาะรองนั่งเพื่อสุขภาพเสริมเจลเย็นรุ่น Ergo Cool Seat ผลิตจาก memory foam นั่งนุ่ม ช่วยกระจายน้ำหนักได้ดี นั่งแล้วไม่กดทับ ลดการปวดแถมยังมีเจลเย็นด้วยนะ งานจะร้อนแค่ไหนก็ยังเย็นสบายได้ ตัวนี้เหมาะสุดๆสำหรับสายออฟฟิศรองหลังตอนนั่งทำงาน ช่วย support กระดูกสันหลังส่วนล่างลดอาการปวดหลังจากการนั่งนานๆ แล้วก็ยังมีเจลเย็นด้วยนะ สบายหลังมากๆเลย ส่วนใครที่ไม่ชอบเย็นๆ แบบธรรมดาก็มีนะ เบาะรองนั่งสำหรับคนที่นั่งทำงานทั้งวัน ผลิตจาก memory foam ช่วยกระจายน้ำหนัก ลดแรงกดบริเวณก้นกบ นั่งนานแค่ไหนก็ไม่เมื่อย ผิวสัมผัสก็นุ่มสบาย เบาะรองหลังเพื่อสุขภาพรุ่น Ergo Back รองรับเต็มแผ่นหลัง ช่วยปรับท่านั่งให้ถูกสรีระ ใช้ได้ทั้งบนเก้าอี้ทำงานหรือในรถก็ได้นะ support ได้ดีสุดๆ ปิดท้ายด้วยเบาะอเนกประสงค์เพื่อสุขภาพที่ใช้งานได้หลากหลาย รองรับต้นคอได้ดี ลดอาการเมื่อย หรือใครจะใช้มารองหลังก็ยังได้ ใช้นั่งรถนั่งเครื่อง หรือจะเอามาหนุนนอนตอนพักกลางวันในออฟฟิศก็ได้เหมือนกัน functional สุดๆ อุปกรณ์เสริมเพื่อสุขภาพจาก Furradec ทุกชิ้น ผลิตจาก memory foam คุณภาพดี ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ผ่านมาตรฐาน OEKO-TEX ปลอดภัย ไร้สารตกค้าง และดีต่อสุขภาพจริงๆ ใครอยากยกระดับความสบายในชีวิตประจำวัน ต้องมีไอเทมนี้นะคะ